Hi สวัสดีครับผมอยู่กับผม My Music Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาซูม คู่เทพกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมาซูม เอเลนเยเกอร์กับรีวายนะครับ ตู้คู่เทพยังไม่ไปนะ ใครมีตัวก็รีบซูมนะครับ ส่วนไอดีหลักผมเนี่ยซูม ตอน ปลายเดือนแล้วกัน มันซูมไม่ได้นะครับ เรามาซูมไอดีลองกันก่อนดีกว่า มาครับ ลืมอะไรบางอย่าง ลืมอีกละ แป๊บนึงนะครับ ลืมเปิดเสียง ปิดเสียงกัน โอเคครับ เราซูมกันต่อ มาดูนี้จะได้ไหมเอเลนเอ้ยรีวายมาโอ้รีวายออกง่ายนะ มาบ่อยจัง ขอคู่เทพได้ไหม เฮ้ยหมดแล้ว โอ้ตั๋วหมด นี่อีกครั้ง รีวายมาแล้ว โอเค สรุป CID ออก ID เดียวนะ ที่ผมเห็นนะ เอ้ย อ่ะ รีวายใส่ไป ผมขอใส่ซิกไว้แล้วกัน ตัวมันเท่นะตัวแจกฟรีอ่ะ มา โอเคครับไปดูรหัสต่อไปเลยครับ โอเคครับเราก็มาซูมกันต่อเลยครับ มีประมาณ20ตัวนะ แต่ละไอดี มา โอ้ค้าง ไปครับ ภูเทพเอเลนรีวายมาเอ้ย อันหนึ่งนะครับ อะไรขึ้น โอเคได้รีวายมารีวาย ไปต่อเอเลน ภูเทพมาไหม โอเคครับ สวย เราได้เอเลนมานะ ไอดีด้านบน โอเคครับขอเวลาจัดตัวแป๊บนึง โอเคครับเราก็ไปดูรหัสต่อไปเลยครับ ได้ประมาณนี้แหละโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ ID ถัดไปแล้วนะครับเราไปสุ่มกันต่อเลย นี่นะครับ กูเทพยังไม่ไปนะ อ๋อสุ่มเลย มาไหม ไปครับ โอ้เอเลนมา ไปครับ โอ้เอเลนมาเหมือนกันนะด้านล่าง อันนี้น่าจะหมดแล้ว เอาดู เกลือเฮ้ยได้อีกครั้งนึง โอเคครับ เราไปดูผลสรุปกันดีกว่า ได้อะไรบ้าง ขอเวลาจัดแป๊บนึง โคตรผิดโอ้ มา โอเคบันทึกเลย นี่มันบันทึกอ่ะ โอเคครับเราไปดูรหัสต่อไปเลยครับ ผมทุกคนครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ ID ถัดไปแล้วนะครับเราไปซูมกันต่อเลย เอากดผิด มาครับ ผู้เทพมา เอเลน ต่อครับ โอ้ ผิด มาไม่เลย เกลือจัดเลย รอบนี้น่าจะไม่ได้ เดี๋ยวขอดู รอบนี้ไม่ออกนะครับ แต่ผมขอใส่ซิกแป๊บนึง ตัวแจกฟรี ตรงนี้ที่นะครับ เอ้า ไม่ได้รับอ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ ชิบหายละลืมรับ เราสุ่มได้อีกรอบนะ ลืมรับเลย มา โอ้โห ไม่มาเลย ไม่เป็นไร งั้นเราก็มีตัวแจกฟรี ใส่ซิเข้าไป โอเคครับ
โอเคครับทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม
Rise from the ashes, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings to rise from the